ครับสวัสดีคุณครูประจำวิชาแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับกลุ่มพวกผมนะครับได้ รับมอบหมายนะครับให้ศึกษาเกี่ยวกับ ข้อมูลและสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยานะครับสำหรับความหมายนะครับก็คือ เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับสภาพอากาศหรือ ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต่างๆนะครับมามาไว้นะครับเป็นข้อมูลแล้วก็รวบรวมลงสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับหรือแบบจำลองทางคณิตศาสตร์นะครับซึ่งเพื่อให้ง่ายต่อการใช้งานนะครับสามารถ แบ่งออกได้หลายประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับการตรวจอากาศนะครับ การตรวจอากาศหมายถึงการตรวจวัดนะครับและจดบันทึกข้อมูลสภาพอากาศ พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งในแต่ละช่วงเวลาอย่างต่อเนื่องเพื่อใช้เป็นข้อมูลนะครับในการพยากรณ์ต่อไป จากนั้นนะครับจะเป็นการนำข้อมูลตรวจอากาศมาวิเคราะห์จะทำแผนที่แผนที่อากาศนะครับในการตรวจสอบบันทึกสภาพอากาศ และจำเป็นต้องมีเครื่องมือวัดที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งจะเป็นตามภาพในสไลด์เลยนะครับฝั่งซ้ายมือนะครับจะเป็น เครื่องตรวจลมบนนะครับ เครื่อง วัดลมชั้นบนนะครับอันนี้ฝั่งซ้ายนะครับต่อไปนะครับตรงกลางนะครับเป็นทุ่นลอยตรวจอากาศนะครับสีเหลืองๆเนี่ยครับตรงกลางนะครับต่อไปนะครับ เรียกว่าเครื่องวัดสภาพอากาศนะครับ ต่อไปครับหนึ่งครับการตรวจอากาศพื้นผิวนะครับการตรวจอากาศพื้นผิวคือการนะครับตรวจวัด องค์ประกอบนะครับทางอุตุนิยมวิทยานะครับเกี่ยวกับฟ้าอากาศนะครับที่กำหนดให้ในแต่ละช่วงเวลานะครับ เป็นการวัดโดยการใช้บริเวณพื้นผิวโลกนะครับใกล้พื้นผิวโลกนะครับ มีการใช้ทั้งเครื่องมือแล้วก็การตรวจสอบด้วยสายตานะครับอาการตรวจสอบด้วยเครื่องมือก็จะเป็น การวัดความดันอากาศการวัดอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นสัมผัสในอากาศเป็นต้นนะครับต่อไปการตรวจสอบด้วยสายตาก็คือจะเป็นการมองเห็นนะครับด้วยสายตาเปล่าเช่นการสังเกตดูทิวทัศน์นะครับว่า ระยะมองเห็นได้กี่เมตรนะครับ ต่อไปก็เป็นการมองมองด้วยตาเปล่าก็เกี่ยวกับการสังเกตเมฆนะครับถ้าเมฆมากก็ท้องฟ้าแจ่มใส ประมาณนี้ครับซึ่ง การวัดด้วยเครื่องมือเนี่ยจะมีทั้ง มีเครื่องมือหลายชนิดนะครับตัวอย่างเช่นนะครับ บารอมิเตอร์นะครับอันนี้เป็นการวัดความดันนะครับ เทอร์โมมิเตอร์ใต้ดินนะครับเป็นการวัด นะครับใต้ดินระยะห้าเซนถึงหนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับอันนี้ก็ วัดในระยะที่รากพืชสามารถเติบโตได้นะครับ ก็อีกอันนึงนะครับเครื่องมือที่สำคัญก็จะเป็นการ เครื่องมือวัดน้ำฝนนะครับเป็นการวัดโดยนักอุตุนิยมวิทยานะครับโดยเป็นการวัดว่าฝนตกในแต่ละวันหรือแต่ละครั้งนะครับจะมีปริมาณฝนเท่าใดนะครับมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรครับ
สอง การตรวจอากาศชั้นบน เป็นการตรวจวัดอากาศตั้งแต่ระดับผิวพื้นขึ้นไปในชั้นบรรยากาศจนถึงความสูงประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ซึ่งข้อมูลอุตุนิยมวิทยาที่ได้จากการตรวจอากาศชั้นบน เช่น อุณหภูมิ ความกดอากาศ ความชื้นสัมพัทธ์ ทิศทางและความเร็วลม โดยตรวจวัดได้จากเครื่องมือตรวจอากาศชั้นบนดังนี้ หนึ่ง บอลลูนหยั่งอากาศ สอง บอลลูนตรวจอากาศ สาม กล้องวัดมุมหรือธีโอโดไลต์ สาม การตรวจอากาศด้วยเรดาร์ การตรวจวัดสภาพอากาศโดยส่งคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าพลังงานสูงไปตามรัศมีตรวจวัดผ่านทางเสาอากาศ ซึ่งส่วนใหญ่จะมีรัศมีตรวจวัดประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร เมื่อคลื่นนี้ไปกระทบกับวัตถุใดๆ คลื่นจะสะท้อนกลับมาสู่ตัวรับสัญญาณ สี่ การตรวจอากาศด้วยดาวเทียม ดาวเทียมที่ใช้สำรวจทางด้านอุตุนิยมวิทยาแบ่งเป็นสองประเภท ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาประเภทโคจรค้างฟ้า คือ ดาวเทียมที่โคจรรอบโลกในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา เช่นเดียวกับทิศทางการหมุนรอบตัวเองของโลก และมีอัตราเร็วในการโคจรเท่ากับอัตราเร็วในการหมุนรอบตัวเองของโลก จึงสังเกตเห็นดาวเทียมชนิดนี้โคจรอยู่ตำแหน่งเดิมตลอดเวลา ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาประเภทโคจรผ่านขั้วโลก เป็นดาวเทียมที่มีทิศทางการโคจรในแนวเหนือใต้ผ่านขั้วโลกโดยวงโคจรจะทำมุมกับดวงอาทิตย์คงที่ตลอดเวลา ส่งผลให้ดาวเทียมโคจรผ่านพื้นที่บนโลกตำแหน่งหนึ่งณเวลาเดิมตลอด ข้อมูลและสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยา ข้อมูลลมฟ้าอากาศที่ได้จากการตรวจสอบอากาศจะถูกนำมาแปลความหมายและแสดงในรูปแบบของสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยา เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปใช้ หนึ่ง แผนที่อากาศ เป็นแผนที่แสดงข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยา ซึ่งข้อมูลของอากาศในแต่ละช่วงเวลา โดยการนำข้อมูลจากดาวเทียมมาตรวจวิเคราะห์ เพื่อให้ง่ายต่อการใช้งาน แบ่งออกเป็นสองชนิด ได้แก่ แผนที่ลมชั้นบน และแผนที่อากาศผิว ดังแผนภาพ และข้างๆนี่คือสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ใช้ประกอบการอ่านแผนภาพ แผนที่อากาศพื้นผิว สอง ภาพเรดาร์ตรวจอากาศ ภาพเรดาร์ตรวจอากาศจะตรวจวัดหยาดน้ำฟ้าโดยปล่อยคลื่นไมโครเวฟออกไปกระทบกับเมฆฝน แล้วคลื่นสะท้อนกลับมาสู่ตัวรับสัญญาณ จะแสดงผลด้วยสีที่แตกต่างกันตามความแรงและชนิดของฝนดังภาพ การแปลความหมายจากภาพเรดาร์จะต้องระมัดระวังเรื่องข้อมูลที่ไม่ได้แสดงถึงข่าวความรุนแรงของฝนที่แท้จริง ควรตรวจสอบข้อมูลร่วมกับภาพถ่ายดาวเทียม สาม ภาพถ่ายดาวเทียม ภาพถ่ายดาวเทียมอุตุนิยมวิทยาให้ข้อมูลต่างๆ เช่น ชนิดและปริมาณของเมฆ ความเร็วลมของพายุหมุนเขตร้อน ซึ่งภาพถ่ายดาวเทียมที่เผยแพร่อย่างแพร่หลายมีสองช่วงคลื่นได้แก่ หนึ่ง ภาพถ่ายดาวเทียมช่วงคลื่นอินฟราเรด สอง ภาพถ่ายดาวเทียมช่วงคลื่นที่มองเห็น ภาพถ่ายดาวเทียมช่วงคลื่นอินฟราเรดจะได้จากการตรวจวัดปริมาณอุณหภูมิที่แผ่ออกมาจากวัตถุ ทำให้สามารถวิเคราะห์ได้ง่าย ภาพถ่ายดาวเทียมช่วงคลื่นที่มองเห็น จะได้จากการตรวจวัดอัตราส่วนรังสีสะท้อนของวัตถุ จะใช้เพื่อพิจารณาความหนาของเมฆ รูปร่าง และพื้นผิว
หัวข้อสุดท้ายนะครับ หัวข้อที่ สามจุดสาม การใช้ประโยชน์จากข้อมูลและสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยา เมื่อนักอุตุนิยมวิทยาได้ข้อมูลจากการตรวจสอบอากาศแล้ว จึงคาดเดาลมฟ้าอากาศที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและเผยแพร่ให้ประชาชนรับทราบดังภาพนะครับ ข้อมูลทางอุตุสามารถนำไปใช้ในการเตรียมพร้อม รับมือกับผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นกับสภาพอากาศในแต่ละวันนะครับ ดังนี้ หนึ่ง การวางแผนในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ ทำให้สามารถวางแผนการเดินทางและเตรียมพร้อมรับมือกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้ สอง ด้านคมนาคมนะครับ การคมนาคมทั้งหมดควรทราบข้อมูลสภาพอากาศเพื่อการวางแผนการเดินทางที่ปลอดภัย สาม นะครับ การทำเกษตรและการทำประมง การวางแผนการเดินเรือเพื่อการทำประมงให้ปลอดภัยจากพายุและฟ้าคะนองครับ สี่ การวางแผนเพื่อลดผลกระทบจากภัยพิบัติธรรมชาตินะครับ การวางแผนเตรียมพร้อมเพื่อรับมือกับภัยธรรมชาติต้องอาศัยข้อมูลสารสนเทศทางอุตุนิยมวิทยา
พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เท่านี้ขอบคุณครับ